กล้องหอยกระชันก็เห็นเจ้า
เฮาลงหลานเนาะ
จำนวนเงินคือ
โดย
จำนวนเงินกระซองอันล้านกีบเนาะ
สองล้านกีบเนาะ
ลองนั้น
โดยกับมีแต่ให้น้องนะอวยพรให้ทั้งอ้ายขึ้นเนาะ
โดย
โดย
ทางผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศเพื่อนน้องดะ
ขอบใจเด้อ ให้สุขภาพแข็งแข็งแข็งแรงเด้อ ให้บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ให้ร่ำให้รวย ให้หั่งให้มีคือเก่าเด้อ
โดย
โดย
โดยโดย
สาธุไปหอดในถึงอ้ายเพิ่นเนาะ
ขอ
แม่น
โดย
ในเทิงให้ขึ้นให้น้องมาซ้ำนี่ก็ให้ขอให้ได้ไปหาขึ้นอีกเนาะโอ้ยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
FC เบิดสุขุสุขคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลาบ่ายๆมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็เลยเดินทางมาหาทางน้อง ตัวนี้ตัวตัวมีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ผิดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะก็ได้มาหาทางน้องขึ้นมาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศผู้ใดเนาะขึ้นได้โอนเงินมาให้ทางสะพานกับเป็นจำนวนเงินกะสามพันบาท แต่ว่าเอาเป็นเงินกีบเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ให้ทางน้องขึ้นใบใส่ใจายเนาะก็อีกอย่างหนึ่งทางน้องขึ้นกะกำลังทำกำลังเฮียนนำเมื่อตอนนี้เนาะก็จะเข้าไปมอบให้ขึ้นเลยก็มาเป็นสะพานบุญให้ฮอดบ้านฮอดเฮือนน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เนาะ ก็ไปถามไทยถามไทยน้องขึ้นน้ำอัปเดตน้องขึ้นน้ำเพราะว่าหลังจากไทยทำไปเทื่อนึงกับเทื่อที่สองให้มาหาทางน้องขึ้นเนาะก็ขอบคุณขอบคุณที่ทางผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศผู้แหละที่ขึ้นไว้เนื้อเสียใจทางสวาสนา มาให้เป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะป้าเข้าไปทักทายหรือว่าเข้าไปมอบเงินให้น้องขึ้นน้ำกันตอนนี้โอ้ยสบายด
เลยเนาะ
สบายด
สบายดี
ีอื
ี สบายดี
ม
ทางน้องหยังก็
สบายดี
โดย
น้อง
น้อง
สบายดีเนาะ
มี
ตูมีบ่
โดย
ของไผอันนี้นะบ่อะ
หาน้องตูมีอีกแล้ว
อืม
เฮียตัวไหนวะ
อืมไม่ได้ไปทางไหนบ่ละมันนี่
เป็นจังได
บ่บ่ได้ไปไส
อืม
อืม
ก็หลังจากที่ว่าเปิดใจขึ้นมาในกระโดดนานหน่อยเนาะ
โดย
เป็นที่ได้ประจักษ์บ่
ได้เฮาได้มาอัปเดตแล้วบ่
ตายแล้ว
ยังมาอัปเดต
ตายแล้ว
ยังเนาะ
นี่แหละเทือที่สองเนาะ
แม่น
อ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตเลยน้องล่ะ
โดย
โดย
ก็เลยสิถามว่าเป็นจังไดหลังจากที่เปิดใจไปอ่าคนคุยน้องมีแล้วบ่
มีแล้ว
มีแล้วบ่
อืมจ้ะ
มีมีมีแล้วนี่คือคนที่น้องนี่มักฮักบ่หรือว่าแนวใด
มีไวแท้เนาะ
ยังบ่รู้
ยังฮู้ตัวเองบ่ตอนนี้
โดย
ยังบ่
แต่ว่ามีคนคุยจังซี่แม่นบ่
ยัง
โดย
คนทักเข้ามาแบบนี้
อืม
ความหมายมีคนคุยแต่ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นมักฮักหรือบ่มีแต่ว่าคุยมีแล้ว
โดย
อืมอ่านั่นแหละ
คือว่ามีคนคุยเด้
มีคนมาคุยอยู่นะมีคนมา
เออบ่
ก็ก็อยากถามชัดเจนว่าเออ เรามักฮักแล้วบ่หั่นนะคือความหมายคำว่าก็โดนเลยเด้
เออ แม่น
อืม
เลย
อืมแต่ว่าอยู่อยู่ในระหว่างการคุยเนาะ
โดย
โดย
คุยกันนี่จักมื้อน้องล่ะ
อืม
ถ้าก็ได้สามสี่มื้อบ่
อยู่
อืมหากูจัก
สามสี่มื้อ
คนทางใดน้องล่ะ
เขาบ่จือ
มันชื่อฮอดเกินเนาะ
โอ้แบบแบบแบบคุยกันบ่ถามบ้านถามเมืองเนาะ
คุยชื่อนะ
เขาถามแล้วบอกแล้วเขาเขาลืม
เอ้าเอ้า
อืม
เออ
เพิ่นเว้านี่ได้ฉาว่าว่าว่าคือเฮานี่บ่เว้า
เป็นคนคนไทยหรือคนลาวแล้วนะ
คนไทย
อ่าแล้วนั่นเลยเอ้ยถามนะน้องละ
เออ เจ้าลองถามดูสิคนบ้านใดคนประเทศใด
ขอถามบ้านใดบอกกินนี่นะ
จะถามคนทางใดจะว่านะ
นั่นแหละคนคนทางใดพังไทยหรือว่านี่หั่นนะความหมายนะ
เออ เออเดี๋ยวทำไมเด้อไปทางว่า
โดยโดย
อืม
คนประเทศใดว่าซั่น
เราตอบว่าคนทางใดว่าคนทางใต้เพียงนี้เนาะ
อืมถ้าทางจังหวัดนี่แฮ่งแฮ่งมันตึบน้องหลาเนาะ
เออ โดยโดย
ว่าน้องเพิ่นกำลังคุยแต่เพิ่นยังไม่ได้ใส่ใจปานนั้นเนาะ
หลายเด้เนาะ
โดย
โดย
มีแต่คนน้องหล่ะแชตคุยลมน้องหล่ะซุมื้อนี้
คนเดียว
มีคนเดียวบ่
เปิด
โดย
เออ
ใจมากมีคนเดียว <laughs> ยังพูดจับอยู่วัดจับยังพูดว่าอยู่บ้านไหนจับ
คอขาดตัวนี้จะได้ของแท้
วันนี้กะคำเพิ่นโทรมาก็สิถามว่าคือว่ามีแต่เพิ่นโทรอย่างเดียวบ่อย่างไร
มีแต่แชตเอา
อ่าเสร็จหนาวนิดหน่อย
เออ หน้าตาเพิ่นก็เห็นบ่น้องล่ะ
บ่เคย
บ่เคยเห็นบ่
บ่มีบ่มีหน้าตาเลย
โดย
หน้าปกก็บ่มีเลย
เราบ่ได้ใส่
เออ
คุยกันได้ทางเฟซหรือทาง
อืม
LINE น่ะ
ทั้งแชตทั้งอัน Messenger
Messenger
เออทาง
อืม
ก็คือว่าทางเฟซเนาะ
เฟซเนาะแม่น
เลย
ทางน้องเพิ่นบ่ได้ดินได้เลยเนาะแม่นบ่
โดย
แม่ฮู้พี่เพิ่นก็บ่ได้ชมให้เบิ่งบ่
อืม
อืมคือบ่ขอเบิ่งรูปเพิ่นแน่นอนล่ะ
เออ
เราบ่กล้า
ที่ส่งมาโดดตกใจบ่แฮงเด้เนาะ
บ่กล้า
ชื่อเฟซเพิ่นชื่อจังได๋ซั่นน้องล่ะ
แต่ดึงความหล่อ
เราอ่านบ่ออก
เป็นภาษาอังกฤษบ่
โดย
โอ้
A B C D Z ว่ะ
อืม
น่าสิอยู่ในมวลนั่นแหละติ
เลย
เออ
เนาะ
ทางน้องก็ยังบ่ได้นั่นตันนั่นนะขึ้นก็ยังบ่ฮู้ว่าจักอายุเท่าไรจักเป็นจังไรเนาะ
โดย
โดย
รวมๆแล้วก็คือมีแต่คนเดียวแม่นบ่
แค่ทักมา
อืม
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 ก็ดีใจเหมือนไงนะหนวดเนาะ
แล้วเป็นจั่งใดน้องหล่ะการการแชตกันคุยกันเป็นจั่งใด
ดมแน่
ก็ดีอยู่
ดีอยู่เนาะ
เพิ่นบ่หาดังเนาะได้
อืม
โดย
รู้จักกัน
บ่ได้ขายเครื่องให้แม่บ่มันนี่
มื้อนี้เพิ่นพักผ่อน
โอ้
อืมแม่พักผ่อนขึ้นเมื่อยได้
เมื่อยเนาะได้เงินหลายนะ ได้เงินหลายพักผ่อน
แต่ก่อนมาขายคู่มือบ่
โดย
อืมขายหยังก็อันของด่าเลยเอื้อยดื่มได้
ขายของกินสุก
แต่ว่าบ่อุ่นเนินเรื่อยจะลืมหงบ่นเนาะน้องล่ะ
ใช่คนกินสุก
อืม
อืม
ขึ้นบัดหยุดซะมันนี่เนาะว่าสิอุดหนุนเมื่อกินจักหน่อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่นี่
เนาะ แม่น
มุกปลามีบ่
อ้ามีอยู่เต็มในเรือนแต่บ่แฮ่งไอ้วาดเนาะ
เพิ่นคาเวียกเพิ่นก็ไปเวียก
ยังอยู่ในเรือนน่ะ
อืม
เอ้ยว่าทุกว่าฉันได้น้องล่ะเอ้ย
บ่ฮู้ว่าน้องบ่ได้ขายติ
บ่กับ แม่นก็จะได้เนาะเอาใครแน่เนาะคันว่าไปแล้วเอ้ยบ่ช่วยบ่แน่นี่ใครแน่บัดเฮาว่าช่วงตัวเพิ่นหยุดเนาะ
โดย
อืม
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 ก็หยุดพักผ่อนซะมื้อนี้มื้อใหม่อยากไปเนาะ
อืม
กินข้าวกินน้ำยังซะมื้อนี้
กินกับปิ้งไก่
อืมปิ้งเองบ่
อืม
โดย
ปิ้งไก่เองเพิ่นว่า
เอ้ยเอ้ยว่าคลำซ้ำไก่กะ
กินแน่แซ่บเด้อเนาะ
โดยโดยโดย
คือซอยบ่ได้กันมีกันเนาะ
กับคนที่น้องคุยทุกมื้อนี้อายุเพิ่นก็รู้อยู่บ่
บ่ได้บอก
เพิ่นบ่ได้บอกน้องก็บ่ได้ถามเพิ่นอีก
เดี๋ยวแบบคุยกันแบบแล้ว
อืม
คุย
แต่นะสิตอบก็ตอบ
แล้วแต่อารมณ์เนาะ
คือแชตมาเขาก็ตอบแชตกลับจังซี้แม่นบ่
เออ โดย
โดย
บ่ได้ถามเรื่องรายละเอียดที่ไปที่มาแม่นบ่
โดย
เออ
เออ
อะจั่งใดก็อยากให้น้องเนาะพยายามถามเนาะเนาะ
เพิ่นโทรมาเว้าก็เว้านำ
แม่น
อ่าเราต้องถามมันต้องรู้น้องล่ะการที่เราจะคุยกัน
แม่น บ่เผลอไปเผยใจไปให้เพิ่นบ่แฮงเนาะ
ค่อยเว้ากันถามไหม อ่า
แต่คล้ายๆทั้งน้องก็ยังไม่ได้เห็นหน้าตาท่านซี่เลยนะในน้องก็ยังบ่จักสิเว้าแนวใดจักสิมักแบบใดนะน้องบ่แม่นบ่ลองล่ะ
โดย
ยังบ่เห็น
เออนั่นเราต้องเอาเอารายละเอียดก่อนสิลมกัน
แม่นอยู่
บางทีลมกันแบบบ่มีตัวตนเพิดมีความรู้สึกว่ามักฮักกันแล้วบัดนี้บัดมาเห็นหน้ากันแล้วเพิดเอ้าคือบ่ตรงปกตามที่เราคิดหั้นนะ
แม่น สิเนี่ย จักเป็นแบบไรเนาะ
อ่า
จักเป็น
อืม
นั่นแหละ
พิการจักเป็นหยังก็บ่ฮู้
ว่า ว่าแล้วบางเทื่อผัดบัดคุยกันผัดคิดว่าเป็น
หนุ่มหล่อเกาหลีวะ
ละลาเออ วาดมาวานผัดว่าเอ้ามันยัง
เนี่ย
เอาเอาฤาษีนี่ว่าแม่ง
คือเป็นคนแบบนี้
ถ้าบ่เห็นหน้ากันบ่มีรูปบ่โปรไฟล์หยังว่าโทรเห็นหน้าเห็นหยังใครเนาะวิดีโอคอลมัน
อืม โดย
แม่น
ยังเห็นสิได้น้องหลากใครอยู่
นี่เพิ่นบ่เคยโทรบ่น้องล่ะ
บ่ได้โทร
แชทอย่างเดียวเลย
โดย
แชทนี่เพิ่นเว้าหลายบ่
หลาย
เออ
อืม
บ่ยาวยืดเลย
ตอบไว้อยู่บ่
จ้าเนาะ
โดย
เพิ่นพิมพ์มายาวๆก็จ้าคำเดียวติบ่
อืมพอเฮาจักได้รวมเนาะเถอะนะยาวมาก็ต้องสิตอบกันเลยก็เลยจ้าเนาะ
โดย
ยกโป้ ตอบรวม
FC ทางไหนเด้เนาะน้องหลาไปถามว่า FC ทางไหน
บ่
ก็คือว่าคือน้องเพิ่นเนี่ยก็คุยมาแชตมาข้อยก็แชตตอบกลับ
แม่น
บ่ได้ถามว่าเอออ้ายชื่อหยังคนทางใดเนาะอายุจักไผจักปีหั้นนะ
เป็น
อืม
คือน้องเพิ่นบ่ได้ถามเลยจุดนี้นะ
เป็นคล้าย เพิ่นถามมากินข้าวกับหยังกินข้าวกับหยังนี่แล้วก็ย่าไปนะ
ชอบมา แม่นแม่น
อ่านั่นแหละ
นั่นแหละแล้วก็ว่าความจริงเนี่ยคือว่าเราก็มีคนคุยอยู่เราหาบ่ฮู้ว่าชื่ออยู่ไส
อืม
อ่า
เออ
และอีกอย่างนี่น้องครั้งแรกแม่นบ่ที่จะได้ลมกับหนุ่มทางบ้านอื่นนี่
คุย
โดย
อืมเพิ่นก็บ่ได้ว่าอยากมาหาน้องน้องบ่ได้อยากไปหาเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้บอกว่าฮักมักบ่ซะ
อันนี้เพิ่นยังบ่ได้บอก
เพิ่นยังบ่ได้เว้าเนาะ
โดย
เออเอาเพิ่นเชิดไว้หลายๆเพิ่นว่ายังเห็นน้องหละเกี่ยวยังถามนี่ซะ
ถ้าว่าเฮ็ดเวียกได้นะจั่งซี้เฮ็ดช่วยแม่บ่ ไปเฮ็ดขายเครื่องช่วยแม่บ่
อืม
อืมฮะมันยังวะ
มันยังเสียงแฉะๆๆอยู่
อืมเสียงนับเงินเนี่ยเนาะ
เนาะ
อย่างนี้ล่ะไอ้บาดฮะแจ๊ดอยู่ผู้เดียว
จกเงินอีกว่าอีกก็น่าวะ
เออ
เงินก็ไม่ได้เป็นเงินตัวเองได้นี่เป็นเงินน้องได้นี่
แต่ดีใจแท้เนาะ
ทางน้องได้ก็ดีใจนำเนาะโอ้
โดย
ทางหลัง
ได้แต่นับเอื้อยกันเนาะ
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงหลังพวกพวกเยอะ
จะเอาไปยังเงินนี่นะ
มีแต่ใบเสนเนาะ
บอกมายังเงินนี่นะ
มาให้น้อง <laughs> เอามาให้น้องขึ้น
เออมาให้น้องบ่เจ้ามีงานมอบให้น้องบ่มื้อนี้
มีงานมอบให้น้องมานี่เนาะ
อืม
โดย
อืม
จากทางใด
เป็นจำนวนเงินกะ อันสองล้านน้องดาเนาะ
คนทางใดน้อง
โดย
จากทางใดบัด
เคย คนทางใด
คนอันอยู่คนลาวเดี๋ยวเคยขึ้นไปอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่
โดย
มิกา
ในนามหยังในนามหยัง
ในนามแบบขึ้นกับแบบเป็นผู้ใหญ่ใจดีฮะแหละ
ผู้ใหญ่ใจดี
อยู่อเมริกาเนาะ
แม่น
โดยโดย
เพิ่นก็เห็นทางน้องนี่เออกะน่ารักดีขึ้นมาเนาะ
น่า
โดย
ทางน้องนี่ก็อยากได้คนคุย
รักสู่ซนเนาะ
แต่ว่ายังบ่ทันอยากตกลงปลงใจว่าเป็นแฟนขึ้นกับแบบขึ้นกับเงา อยากคุยเป็นเพื่อนแก้เงาแบบว่าเออบางทีมันคุยกันถือข้อกับเป็นไปอยังอื่นก็ยังว่ากันที่หลังหั้นนะเพิ่นก็ได้
โอ้
โดย
ถือใจทางน้องคนนี้หั้นนะ
โดย
เพิ่นก็เลย
อืม
ให้ชาวบ้านจัดการให้ซะเนาะว่าอย่างใด
หึจัดการอะไรก็
ไปอัน จัดการไปว่า เออ ไปหาน้องคนในเด้อหั้นนะอ้ายขึ้นกับแม่จะว่าให้มาจัด
โอ้ย ยังไปจัดการเรื่องอื่นกันเนาะ
ไม่ว่าจะว่าให้มาจัดการถ่ายคลิปน้องละล่าร้ายทั้งอ้ายขึ้นก็มีรางวัลให้เป็นนันใจขึ้นนี่สปอร์ตอีกเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ตาย โดย
โดย
นั่น
อืม
โดย
แหละก็เข้าไปมอบให้ขึ้นกันเนาะ
อ่ะไปไป
โดย
โดย
FC ประทาเบิ่งอยู่
เนาะ
อ่ะ
มือสั่นเมื่อใดนี่นะ
เดี๋ยวสั่นนะผมจำไว้
บ่ได้ฉันกล้องเหยก็ฉันก็เห็นเจ้า
เนาะลงหลานเนาะ
จำนวนเงินคือ
โดย
จำนวนเงินกระซองอันล้านกีบเนาะ
สองล้านกีบเนาะ
ตรงนั้น
โดย
อืม
กับมีแต่ให้น้องนะอวยพรให้ทั้งอ้ายขึ้นเนาะ
โดย
โดย
ทั้งผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศเพื่อนน้องดะ
ขอบใจเด้อ ให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อ ให้บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ให้ร่ำให้รวย ให้มั่งให้มีคือเก่าเด้อ
โดย
โดย
โดยโดย
โดย
สาธุไปหอดในถึงอ้ายเพิ่นเนาะ
ขอ
แม่น
โดย
ในเทิงให้ขึ้นให้น้องมาซ้ำนี่ก็ให้ขอให้ได้ไปหาขึ้นอีกเนาะ
อืม
โดย
ก็ให้ขึ้นเจะเดินรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานเนาะ
โดย
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งน้ำพอแหละ
นี่แหละความสำคัญก็คือสุขภาพกับหน้าที่การงาน
แม่น
ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
เพิ่นให้น้องเพิ่นอ่ามาสำนีกลับให้อ้ายเพิ่นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
โดย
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 ขึ้นกาโอนเงินมามันก็เป็นเงินบาทอะไรแต่ว่าสามพันบาท แต่ว่ามันแบบ แล้วแต่ตามเรทบ้านเฮาขึ้นลงลงๆเนาะบ้านเฮาก็เลยได้ซองแตกมาเป็นเงินกีบก็ได้ซ้ำนี่น้องละก็ดีใจว่าได้ซ้ำนี่กับน้องละ
โดย โดยดีใจ
อืมบ่ได้คิดไม่ได้ผันว่าว่าสิมีเงินเอ้ยสิมาหาอะไรก็มีให้ได้ให้แบบนี้นะ
แล้วบ่ แล้วบ่ถ่ายบ่ ผู้บ่าวแล้วบ่
บ่ได้คิดเลยจะมาแบบเซอร์ไพรส์ให้
แล้ว
เออเอ้ยมาแบบสะไฟให้เลยเนาะ
โดย
ตกใจเลยเนาะว่ะเอาเงินเมื่อแบบนี้นี่ได้ให้ทางพ่อแม่เห็นอยู่บ่นี่น้องละ
โดยเอาให้แม่ไปซื้อเครื่องชุดนักเรียน
อืม
น้องสิเข้าโรงเรียนเด้อเนาะ
โดย
แม่นบ่
พอดีซื้อหยังแน่นี่
ได้จักอย่างสองล้านนี่อุปกรณ์ในการเรียน
ได้ อันชุด อันใบเข้าโรงเรียนก็เท่าไหร่วะสองสามแสนแล้วก็ชุดนักเรียนปึ้มบิ๊กซอนี่
อืม
อุปกรณ์การเรียน
สำหรับสองล้านนี่สำหรับน้องเนี่ยเปิดโรงเรียนใหม่นี่พอบ่
โดย อันนี้ยังบ่รู้ยังบ่ได้รวม
ยังไม่รวมแม่นบ่
เออแต่ว่าหากว่าว่าวางไปได้สุกอย่างหนึ่งเนาะ
โดย
เอาไงก็คือแบบบรรเทาอืมการซื้อเครื่องของเรียนนี่หลายเติบได้นี่
โดย
แม่นอยู่
อย่าบอกนะเมื่อให้แม่หาแชทนะแม่ตัวหาแชทหาล้านหาเนี่ยไว้เนาะเอามาทำนี่ให้เจ้าช่วยเฮาเรื่องเฮียนเสื้อผ้าเลยว่าซั่นเด้อบ่เอาเลยเนาะเฮาต้องให้แม่เฮาเบิด
อ่า
ทางน้องนี่ก็ชุดนี่ก็ชุดหนึ่งนี่แพงบ่น้องหล่ะชุดนักเรียนของคนใหญ่ท่านเจ้านี่
สังกะหรือว่าไว้ใช้ตัวเองพร้อมเนาะ
ก็แพง
ฮอดบ่ชุดละแสน
อุ้ยกลัวได้สวัสด
ตัวสุดสี่ห้าแสนเนาะ
กลัวบ่
กายเลย
ประมาณนี้
เอ้ยก็
สวัสด
สองแสนห้า
บ่เคยซื้อเนาะ
เสื้อนี่ก็ยัง
ต่ำสุดเนาะสองแสนห้า
ยังแสนหาสองแสนเลยได้
อ่า
อืม
สวัสด
ถ้าเป็นชุดนี่ก็บางเทื่อก็
ตกอยู่
ห้าแสนก็ยังมีได้ว่า
แม่นบ่แม่นได้สิอ้ายสวัสดได้
อืม
อืม
ได้ว่าแสน
เอาเอ้ยบ่เคยซื้อ บ่เคยซื้อกันเลยอัน
เก่าละ
มันซื้อแต่รุ่นตะกี้เนาะมันโดดลืมราคาเลย
โดย
แสดงว่าอันล้านหนึ่งนี่สิได้อยู่ได้บ่อันสองชุดน้องละ
อืม ประมาณนี้แหละ
ได้ประมาณนี้เนาะ
ก็ประมาณนี้แหละ
อืม
อ่า
แล้วก็ล้านหนึ่งก็ซื้อ
ประมาณ
อืม
มิกซื้อโซซื้อนั่นซื้อนี่อย่างนี้เนาะ
เพราะว่าสินเฮาเนี่ยมันก็ยังแพงแล้ว
โดย โดย
แสนห้า
นั่นแหละ
อืมสินบัดนี้ปีเด้มันนี่สองคืนก็ตกอยู่สามสี่แสนแล้ว
ก็ เลยเวงเบาภาระจากแม่ไปช่วงนี้หน่อยหนึงเนาะน้องละ
เสื้อผ้าอีกได้สิตกเป็นล้านหนึ่ง โดยแม่นละ
โดย
ได้หลายเติบเนาะ
แม่นก็ค่อยกลัวบ่ได้เนาะ
แม่ก็ดีใจน้ำทางลูกขึ้นได้อันอุปกรณ์การเรียนเนาะ
อืม
โด
ยโดย
อย่าบอกนะใดในชวนหมู่ไปเนาะบ่แม่นน้องหลานเนาะ
ต้องก็
ชวนหมู่ไปซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่อง
เออไปเลือกนำกัน
นั่นแหละ เวลาขึ้นนั้นเอื้อยก็คือบอกแล้วอันให้ติดต่อทางเฟซทางหยังให้เพิ่นเคยขอเป็นเพื่อนเพิ่นแน่เนาะกะเพิ่นแชทมาเด่นน้ำกะเว้าเด่นว่าหยังกับเพิ่นน้องหลาเนาะเพิ่นสิมักโทรเห็นหน้ากะได้โทรก็คุยกับเพิ่นเท่านแหละ
โดย แม่น เอ
โดย
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ว่าจังไร
เพิ่นก็ คุยจาว่าดีอยู่ว่าไอ้วัด
ฮะ
เพิ่นก็คุยดีบ่ม่วนแล้วว่า
เพิ่นก็คุยดีเว้าดีเพิ่นก็เป็นคนที่ว่ามักม่วนเฮฮาเว้าแบบว่าเว้าเป็นกันเองหั้นนะเป็นกะฮู้จักกับสาวาสกะโดนนานแล้วน้องหลาเอ้ยเนาะ
อืม
เนาะ
อืมมื้อนี้เว้าเสิร์ชตั้งบ่ได้เข้าวงบ่ได้ยินเสียงเว้าเสิร์ชเนาะมันมีแต่เสียงเฮาเนาะ
บ่ความหมายเด้อมื้อนี้นะฟังเขาว่าน้ำตาเขาก็แตกเนาะแต่คือความหมายแบบว่าทางสาวาสก็บ่เคยว่าเราก้อยแจมาสู่กินมื้อนี้นะก็เป็นอันเป็นเลยชาวหลานหน่อยก็บดน้ำแม่นชาวหลานหน่อยก็บดน้ำเปล่าในช่องตุ๊ก
สาเหตุบ่
ข่อยก็หัว
สาเหตุ
มาเสิร์ชก็เงาง่อย
ก็ว่าเอาอันเอาขนมมาข้อมาเบื่อข้ออันทีมงานเนาะมื้อนี้สาวาสก็ได้
เอามาข้อ เอาขนมมาข้อแม่น แม่ก็แบบซึ้งน้ำใจเนี่ยนะ
อืม
เออจนซึมเชื่อไปเลย
เออเด้อ
อืม
มื้อใดเข้าโรงเรียนเนาะ
นั่นก็มาเนาะไอ้เสิร์ชเนาะ
วันที่หนึ่งเนี่ย
แม่น วันที่หนึ่งหนึ่งเดือนใดเนาะ
เดือนเก้า
หนึ่งเดือนเก้าวันที่ใดมัน
วันที่เก้าสองบ่
แม่น
อ้าวมาเป๊
เก้าเอ็ด
เท่าสอง
ะจำวันที่มันยัง
ที่เท่าสองใกล้เลยนี่
ที่สองเดือนแปดเนาะ
โดย
เหลืออีก
โดย
ที่หนึ่งเดือน
เก้ามื้อ
กันยาแหละแม่นเข้า
อืม
ปีนี้อยู่มใดปี
มห้า
อยู่มห้าโอ้เสียงมสี่เนี่ยฮู้จักบ่ได้ขึ้นห้องอยู่บ่
ได้ขึ้น
โอ้ตอบคำถามหมู่ตอบหาบ่ได้ตอบเอง
หมู่ตอบให้ ตอบเอง
เออ
ไหนจะดังสอดคืนวันนี้ เนาะ
ไปติดตอบได้น้องหลานเนาะแบบเจียไผเจียลาวว่าฉันจะอยู่ลำหนาบไผนาว
นั่นแหละ ก็การสอบเสังก็มีระเบียบคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม
มันก็มีกรร่
แม่น
โดย
มการมียามข้างแน่เนาะ
กรรมการยามห้องคักแน่คือว่าแหละ
แม่น
ก็บ่ได้ปะตามลำพังอืมปีนี้สิเป็นสาวมห้า
โดย
โอ้ปีหน้าเป็นสาวมหก
โอ้
อีกสามปี
ซื้อมาเป็นชาวมปลายเนาะไอเสิร์ชเนาะ
แม่นแม่น
อืมโธ่
คือว่าสิออกอมถมก่อนบ่เรือไปได้
ยัง
เพิ่นก็พา
ยังบ่ได้อุ้มง่ายบ่
บ่โอ้ง่าย
อืม
เออ
ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีผู้นี้เนาะก็เพิ่นเคยล้มกันแล้วบ่หรือไปได้
ผู้ต้องเอาเงินให้นี่บ่
แม่น
แม่น
ยัง
โอ
ยังบ่ฮู้จักหยังเล้ยเนาะ
โดย
เราจะมาจะยืมกันนี่นะ
ที่ว่าสวัสดมามอบเงินให้หมู่นี้ก็เพิ่นเคยบอกแล้วบ่หรือไปได้
มาแลความดำความขาวและไอ้เสือไม่ได้ข่อยก็แล้วเจ้านี่
ยังยังบ่เคยบอก
ไม่ได้รุ่นบนนี้
โอ้บ่ได้บอกเลย
โดย
แบบสะใภ้กันเลยบ่มื้อนี้
โดย
โอ้
ทางเอื้อยก็บอกแต่อันทางน้องหยังน้องสอนเนาะ
ใกล้เคียงเลย
อื
แต่แต่เอื้อยก็บอกว่าให้น้องตัวมีมานำแต่หากบ่ได้บอกว่าจะเอาเงินให้เด้
ม โอ
อื้ ม
น้องสอนนะเพราะอันเตือนเตือนๆไปแล้ว แต่ก็ยังบ่บอกว่าจะเอาเงินมาให้หั้นนะ
โดยโดยโดย
แต่ว่าทางน้องว่าเอื้อยสิมาน้องก็เลยให้น้องขึ้นมารอเนาะ
โดย
อืม ตะกี้ก็ว่ามาล้อเล่นซื่อๆแหละเนาะแล้วบ่ได้เงินพร้อม
โดย
อืม
คิดว่าสิมารอเอ้ยมาถ่ายคลิปอัปเดตอย่างนี้เด้อเนาะ
ยากนะมาผู้เดียวนะโอ้ยยากนะ
โดย
คนเดียวนะ
โดยโดยพี่น้องเนาะคือว่า
โดย อืม
ตอนนี้ก็ท่านรู้จักกับผู้ที่เอาเงินเอาคำให้ยังบ่รู้จักเทื่อ
ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
โดย
บ่ได้คุยจักเทื่อ
โดย
แต่ว่าน้องนี่ก็สิคุยนำเพิ่นอยู่บ่ถ้าว่าเพิ่นแชตหาคุยหาโทรหานะ
คุย
คุยเนาะ
อืม
โดย
คุยกันไปแล้วน้องล่ะจะเป็นแนวใดก็อยู่ในระหว่างการคุยก็อ้ายเพิ่นก็ฮู้แล้วว่าน้องนี่ยังบ่ทันพร้อมคือน้องก็ยังเรียนอ้ายเพิ่นก็ฮู้แล้วแหละ
คุย กันหูอยู่นางละส่วนนี้นะเดี๋ยวว่า
อ่าเพิ่นก็อยากคุยกับน้องหั้นนะ
โดย
แม่น
โอ้แบบแบบนี้แบบคำนี่แม่นเพิ่นให้แบบช่วยกันในการศึกษา
แม่นอยู่
แม่นแม่น
โอ
โดย
ใส่เส้น่ห์
โดยโดยโดย
ช่วยแบบเออเพิ่นก็ซอยเห็นน้องอันที่ว่า นี่แหละน้องก็ยังเฮียนอยู่เพิ่นก็เข้าใจ
โดย
โอ
น้องล่ะ
้
แม่น
ก็มีแต่เพิ่นก็เป็นคนที่อารมณ์ดี
แม่นแม่น
ทางเพิ่นนะเป็นคนใจบุญนำ
โดย
แม่น
คือแบบ
ก็เลย
เพิ่นมักช่วยเหลือเนาะ
สนับสนุนการศึกษาของน้องเนาะ
แม่นอยู่ โดย
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยผ่านมากับแม่เคยให้เงินเป็นปึกคือนี่อยู่บ่เนาะ
บ่
บ่เคยให้เนาะ
โดย
อย่างล่าสุดแม่ให้ละเท่าไหร่น้องละ
ระดับสองแสน
200,000เนาะแต่นี่มัน2ล้านน้องละเนาะ
โดย
เลย
ห่างเกินกันหลายไป อ่า
แต่คือบ่น้องหลายคือพ่อแม่บ่ให้สิก็ลักเอาสิ
บ่
เอออย่าว่าลักเอาแบบเห็นนะ
บ่เคยมีแต่ขอเนาะล่ะ
โดย
น้อยหลายก็ฮักคอเพิ่นให้เนาะจะเอาเนาะ
ให้ก็เอาบ่ให้ก็เอา
โดย
โดยได้เบิดน้องล่ะ
น้องเป็นรุดเลย
เออ
อ่ะหยอกหยอกก็ขอโทษขอให้น้ำลายนะคนเนาะ
แม่นเพราะ
โดย
คือเฮา
ว่าในมื้อนี้เฮามาในมื้อนี้ก็มีแต่แบบว่าเมาขนอแน่เนาะเออเออมื้อนี้หั้นนะ
เมาขนอจักเมาอย่างหลายอย่างเนาะ
แม่นยังจะว่าบอกเด้อที่ บ่ละอย่าง
อะไรยัง
เมาเข่าวพัดบ่เข่าวพัดทะเลเนี่ย
โดยแม่นและแม่นแม่นแม่น
เมาแดดมาลมเมาอาหารทะเล
อืม
แม่นแม่น
อ่ะแหงเว้าแหงเว้าไปเรื่อยๆใช่ไหมเฮากันเนาะน้องเพิ่นก็นั่งงงอยู่บัดนี้จักเว้าเรื่องหยังเด้ทีมงานนี่เนาะเพิ่นว่าอืม
จักเมาอย่างกันมาที
โดย
ก็มีมา
หรือว่าเลิกจากนี้สิไปกินชินดาดบ่
ยังบ่รู้
เลยเดี๋ยวไปกันพร้อมเดี๋ยวนี้เลย
อืมเอาเงินไว้ไปทำไปเฮียนน้องล่ะ
อ่ะเป็นจังใดก็ได้เงินแล้วก็ให้ฮอดมือ
โดย
พ่อแม่
พ่อแม่ฮอดเรือนชานมาเด้อ
ให้พ่อแม่ฮู้นำเด้อน้องห่ล่ะเด้อ
แม น
เอาให้เพิ่นแล้วก็ค่อยขอทีหลัง
โดยแม่นการ
เลย
โดย
อืม
ใช้ก็เป็นไปได้ก็อยากให้เก็บอ่าซื้อเครื่องของอุปกรณ์อ่ะอุปกรณ์การเรียนเจ้า
เลย
นั่นแหละ
แม่นเพราะมันใกล้จะฮอดที่ถึงเนี่ยเนาะ
อืมอืม
เลย
เออ
ค่าเทอมนี่เพิ่นบอกแล้วว่าเป็นที่หลายปานใด
ยังยังเพิ่นยังบ่ได้บอก
ยังบ่ได้บอกเนาะ
อืมคนใหญ่นี่ประมาณเท่าไหร่น้องล่ะรุ่นเจ้านี่
ระดับสองแสนปลาย
อืม
ขึ้นมา
อายุสาเนาะคิดว่าหลักล้านมานี่นะยังมาฮอดเนาะน้องล่ะ
ยังบ่ฮอด
อืม
ถือว่า200,000ปลายนี่แบบเบิดปีเนาะเนาะโอ
อืม้
เขียนแบบภาคเรียนนี่200,000ภาคเรียนสองก็
สุกออกไปนอก
ทุกนี้น่ะเป็นนัวนะนะ
200,000บ่แม่นเนาะ
อืม
หนึ่งกับสองบวกกันนี่มันเป็น200,000แล้วก็เบิดปีเลย
ได้
โดย
โอ้ โดยโดยโดย
อืม
คือว่าเงินสองล้านนี่ได้แบบใช้จ่ายในการเข้าโรงเรียนใหม่นี่ก็คือสิ คือสิพอถ้าบ่พอก็ยังบ่หลายน้องเนาะ
โดย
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 วันที่หนึ่งนี่ใกล้จะถึงนี่เนาะ
โดย
จนก็ซื้อธงอีกเนาะ
ทั้งน้องโซนกับเขาน้ำกันบ่น้องละ
แล้วกับกระทง
เข้านำกัน
หมู่เดียวกันเนาะ
อืมหม้อเดียวกัน
อืม
โดย
แล้วได้ก็ทางเฮาก็สิไปสิเว้าหยังต่อบ่
บ่มีแล้วเนาะก็ถาม
มีแต่มอบเงินหรือว่ามอบเป็นสะพานบุญให้พร้อมทีมงานเบิดทุกคนมือนี้เนาะก็ฮอดมือฮอกน้องขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะวันนี้เนาะ
แม่ ก็ถือว่าจบเลยเนาะ
โดย
จบแล้วเป็นเบิดหน้าที่แล้วมือนี้เนาะก็คือให้น้องขึ้นพักผ่อนเฮาก็สิได้เดินทางกลับบ้านเนาะพอ
โดย
โดยโดยโดย
เมาข้างนอกเดี๋ยวทีมงานเนาะกันเนาะหิวน้ำในตอนนี้เนาะ
เกี่ยวมาข้างนอก
ถึงยัง
โดย โดย
หมอกมี
แต่อะจะได้จะได้ขอตัวกับก่อนน้องหลาวัน
อ่ะก็โอเคเนาะ
โดเนาะ
นี้เด้อ
โดย
โดย
สบายด
โดยอ่ะสบายดี
อะสบายด
ี
ี
เด้อสบายดี
โดยสบาย
โดยทางสวาสนาก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้น้องตัวมีแล้วเนาะมื้อนี้เนาะทางน้องตัวมีก็ได้รับเงินในเด้อจำนวนสามพันบาทแล้วก็เป็นเงินกี่มาให้ขึ้นเลยสองล้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทาง FC สวาสนาคือแหละผู้ใหญ่ใจดีเพื่อแหละขึ้นเลยโอนมาให้ทางสวาสนามาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะทางน้องเพิ่นก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขอขอบคุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศที่เมตตาสงสารทั้งน้องตัวมี แล้วก็ทางสวาสนานำเนาะก็ขอบคุณขอบคุณที่ไว้เนื้อเสื้อใจที่ฮักแพงเนาะที่ให้มาเป็นสะพานบุญในเมื่อนี้ก็คือว่าสวาสนาก็ให้ทั้งน้องขึ้นเป็นที่เรียบร้อย เป็นฮอดมือน้องขึ้นก็ไว้ซื้อเครื่องซื้อกองการทำการเรียนของน้องขึ้นนั่นแหละเนาะใช้จ่ายชีวิตประจำวันหลายอย่างหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยสวาสนากสิบ่อย่างหลายเนาะกสิขอจบคลิปใบซ้ำนี้ก่อนเบาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย จะได้นำลาไว้สำนี้จะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ。